ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มวาดในส่วนของ power scheme นะครับ ให้มาที่แบบหมายเลขสี่นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับ เลือก property เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อแบบนะครับ เป็น scheme นะครับ แล้วตามคำนำหน้านะครับ เป็น power จากนั้นกดปุ่มโอเค แล้วดับเบิลคลิกเพื่อเปิดแบบหมายเลขสี่ ทีนี้นะครับ ให้เรามาที่ schematic นะครับ แล้วมาที่ draw multiple wires จากนั้นนะครับ ให้มาที่ browser ตัวนี้ ตรงนี้นะครับในส่วนของ group ศูนย์นะครับ electrical ตรงนี้นะครับ ก็จะมี default ของเขาคือสาย neutral แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ ซึ่งสังเกตว่าเขาจะเรียงลำดับตามนี้นะครับ ทีนี้ผมจะมาจะพามาสร้างกรุ๊ปใหม่นะครับ เป็นกรุ๊ปของ R S T นะครับ โดยการมาที่ปุ่ม Manager จากนั้นนะครับ ให้ select ที่กรุ๊ป N แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เลือก multiple add นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีสายนะครับตามลำดับตามนี้อยู่ ทีนี้ที่ เอฟ สามสิบสี่ ตัวนี้นะครับ ให้เลือก property จากนั้นนะครับที่ number group นะครับ ที่ เอฟ สามสิบสี่ นะครับ ให้ลบทิ้งนะครับ แล้วพิมพ์เป็น R นะครับ space S T N แล้วก็ P E นะครับ จากนั้นก็ปุ่มโอเค ทีนี้นะครับ ในกลุ่มแรกนะครับ ตรงนี้ก็เป็น neutral กับ protection ใช่ไหมครับ ทีนี้ลำดับสายของเราเนี่ยก็คือ N กับ พี อี จะอยู่ติดกันใช่ไหมครับ ให้เราเลือกที่ neutral Y นะครับ แล้วก็กดลงมา เลือก yes นะครับ ขยับลงมา ทีนี้ที่ description นะครับ เรากด property นะครับ จากนั้นนะครับที่ equipotential formula นะครับ แอล หนึ่ง นะครับ ให้เราเลือกที่นี่นะครับ แล้วไปเลือกเป็นสาย R นะครับ ตัวนี้ ดับเบิลคลิกนะครับ สังเกต ทีนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นตัว R จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วส่วนสีสายนะครับ เราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ ในการกด browse ที่นี่ แล้วเลือกเปลี่ยนสีสายตามมาตรฐานที่เราต้องการจะใช้นะครับ เมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วกดโอเค จากนั้นนะครับ ก็เลือก property อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น S นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าที่ browser นะครับ ในส่วนของ equipotential formula จากนั้นเลือก S นะครับ แล้วกดโอเค ปุ่มนี้นะครับ property นะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น T ดับเบิลคลิกนะครับ กดโอเค ตรงนี้นะครับ ก็เข้า property เช่นกัน ตัวนี้ equipotential เป็น N ถูกอยู่แล้วนะครับ กดโอเค ส่วนตรงนี้ protection นะครับ property นะครับ Equipotential Formula เข้ามาดูนะครับที่นี่ เข้าไปดูที่หน้าต่างนะครับ Verify Formula นะครับ ตรงนี้เป็น พี อี อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ให้เราใส่ฟันหนูเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า พี อี แล้วก็ฟันหนูปิดนะครับ แบบนี้ แล้วกดโอเค จากนั้นนะครับเลือก close แล้วก็ select นะครับกลุ่มนี้ select สังเกตนะครับทีนี้เฟสนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม neutral แล้วก็ protection จากนั้นนะครับสังเกตที่ crosshair นะครับ ตอนนี้เขาก็จะเป็นเครื่องหมายคล้ายเครื่องหมายบวกนะครับ คือพร้อมทำงานพอเราได้เลือกเฟสพวกนี้ไว้แล้วนะครับ ทีนี้ให้เราลองนะครับสู่เดินจากตรงนี้นะครับ คลิกซ้าย แต่เดินเข้ามาแบบนี้นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกขวานะครับ จบ นี่ซูมเข้ามานะครับ ทีนี้มาที่ process นะครับ แล้วเลือก number new y นะครับ จากนั้นเลือก yes นะครับ แล้วซูมเข้ามานะครับ ก็จะมีเรื่องของสายเขาปรากฏ N R S T ที่นี่นะครับ ตามลำดับที่นี่นะครับ จากนั้นให้เรานะครับใช้ในส่วนของ ribbon scheme นะครับ มาที่ text alignment นะครับ จากนั้นนะครับเลือกครอบแบบนี้ทั้งหมด คลิกขวานะครับ แล้วเลื่อนนะครับข้อความอยู่ด้านบน โดยการคลิกซ้ายที่นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางขวาแล้วคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ตำแหน่งว่าจะอยู่ด้านบนหรือด้านล่างแบบนี้ ถ้าเลือกตรงกลางนะครับ ก็ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ แล้วเขาจะเลื่อนมาอยู่ด้านบน